เก้า สัญญาณเตือนที่มีแนวโน้มแจ้งเตือนว่าคุณจะเป็นมะเร็งปากมดลูก แชร์สุขภาพกับกวางทอง หนึ่ง สัญญาณเตือนปัญหาสุขภาพมีเลือดออกตามอวัยวะ สอง มีอาการตกขาวมากเป็นพิเศษผิดปกติ สาม มีอาการเจ็บปวดตามอวัยวะเพศ สี่ เกิดความผิดปกติภายนอกอวัยวะเพศจนน่าตกใจ ห้า อวัยวะเพศปูดบวมผิดปกติ หก อ่อนเพลียมากจนเกินไปไม่มีแรงผิดสังเกต เจ็ด เบื่ออาหารไม่สดชื่น แปด ปวดหลังปวดท้องน้อยเป็นประจำ เก้า มีอาการเปลี่ยนแปลงเรื่องกลิ่นตัวและมีอาการปวดข้อปวดกระดูกอยู่บ่อยครั้ง เป็นอย่างไรบ้างครับกับข้อมูลเหล่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และถ้าหากท่านใดมีปัญหาเหล่านี้ควรไปพบแพทย์โดยด่วนครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้ทุกคนคงจะชอบนะครับ แค่หนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นเอง